นักร้องดังติ๊กชีโร่รับงงถูกโยงนักร้องดังขาแดนซ์ภรรยาแอบแซบกับคนสวน ยันยังรักกันดี ลั่นขอบคุณคนที่เป็นห่วง กลายเป็นประเด็นร้อนแรงที่ทำเอาชาวเผือกทั้งหลายต่างหยุดสืบไม่ได้ว่าเป็นใครกันนะ หลังเพจดังออกมาปล่อยข่าวว่านักร้องดังขาแดนภรรยาแอบแซบกับคนสวน จนทำให้นักร้องดังเริ่มสงสัยในตัวลูกๆว่าอาจจะไม่ใช่ลูกของตัวเอง และกำลังจะพาไปตรวจ ดี เอ็น เอ โดยหวยก็ไปออกที่นักร้องชื่อดังติ๊กชีโร่ ล่าสุดเจ้าตัวเคลื่อนไหวแล้ว โดยได้ออกมาเปิดใจผ่านสื่อว่า สำหรับข่าวที่ถูกโยงยังไม่ทราบอะไรเลย เพิ่งทราบเมื่อกี้ ก็ยอมรับว่างง ทำไมต้องโยงมาที่ผม แต่ส่วนตัวก็ไม่ได้กังวลอะไร ซึ่งครอบครัวก็มีความสุขดี อาจมีทะเลาะกันบ้างเป็นเรื่องปกติลิ้นกับฟัน ส่วนเรื่องนอกใจไม่นอกใจไม่สามารถมีใครบอกได้ เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องปกติสุข ตอนนี้ยืนยันว่าผมและภรรยายังรักกันดีเหมือนเดิม ไม่ได้มีการหย่าร้างแน่นอน ส่วนลูกๆผมก็รักไม่เคยเปลี่ยน สุดท้ายขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง